ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา หากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้ อดทนจริงใจสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา ปลูกรักผู้ปลูกปัญญา จะพัฒนาสร้างชุมชนยั่งยืน คนทุกคนร่วมสุขสดชื่น สังคมยั่งยืนด้วยเครือข่ายร่วมพัฒนา
สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬจะพาเรามาดูพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ รู้สึกสดชื่น มีความอุดมสมบูรณ์ เขียวขจี เป็นผลสำเร็จของการขับเคลื่อนโคกหนองนาพัฒนาชุมชน
จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช่คนอื่น
ในส่วนของอำเภอพรเจริญนะครับได้รับ งบประมาณ แบ่งออกเป็นสองส่วนเกี่ยวกับโคกหนองนานะครับนั่นก็คือหนึ่ง งบยุทธศาสตร์ปีหกสี่นะครับแล้วก็สองคืองบฟื้นฟูเศรษฐกิจในสภาวะ โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะฮะ โดยอำเภอพรเจริญเนี่ย ได้รับ งบประมาณทั้งหมดสิบแปลงนะครับ โดยเป็นพื้นที่สามไร่ แปดแปลงแล้วก็หนึ่งไร่สองแปลงนะครับครับผมในส่วนของกระบวนการดำเนินการของ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะครับก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการ ขุดพื้นที่ของโคกหนองนา การหาวัสดุเกี่ยวกับ การเอามือสามัคคีแล้วก็การให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ทฤษฎีใหม่ทั้งทฤษฎีบันไดเก้าขั้นศาสตร์พระราชาแล้วก็กสิกรรมธรรมชาติครัวเรือนก็ได้รับองค์ความรู้ผ่านการอบรมกับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติคนฮักถิ่นในจังหวัดสกลนครนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ การวางพื้นที่การวางรูปแบบของ พื้นที่ในการดำเนินการโคกหนองนานะครับว่า พื้นที่จะต้องมีอะไรบ้างอย่างเช่นพื้นที่หนองพื้นที่คันนาทองคำ พื้นที่คลองไส้ไก่แล้วก็พื้นที่สำหรับปลูกป่านะครับรวมถึง ประโยชน์ของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ หลังจากดำเนินการ ขุดพื้นที่ ของ แปลงครัวเรือนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีการเอามือสามัคคีการเอามือสามัคคีเนี่ย คือการ ร่วมแรงในการทำพื้นที่ ทำทำพื้นที่ของโคกหนองนาครับอย่างเช่นการปลูกต้นไม้ ปลูกป่า การเลี้ยงปลา การทำปุ๋ยจุลินทรีย์ต่างๆนะฮะ ซึ่งกระบวนการนี้ อาจจะส่งผลในภาพรวมของชุมชนและหมู่บ้านคือทำให้เห็นว่าประโยชน์ของโคกหนองนาเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้ว อาการที่โคกหนองนาดำเนินการไปแล้วเนี่ยเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ย ผลของมันเป็นอย่างไรบ้าง พื้นที่ที่เป็นต้นแบบของครัวเรือนต้นแบบในพื้นที่ของอำเภอบรรเจริญทั้งหมด สิบ แปลงนะฮะ ครับผมผลสำเร็จของการดำเนินการโคกหนองนาโมเดลนะครับ อันดับแรกก็คือเราจะมีศูนย์เรียนรู้ ในพื้นที่ต่างๆนะอย่างเช่นที่นี่เป็นตำบลศรีสารามนะฮะสีอันดับสองคือเกิดความมั่นคงทางด้านอาหาร ซึ่งความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยก็เกิดจากการที่ เราใช้พื้นที่ของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ดิน ธรรมชาติทรัพยากรต่างๆ อันดับสามเนี่ย ครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวมีเวลาให้กับ ให้กันเอง สร้างความสุขด้วยการลงมือทำ ต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้หลังจากเรามีกินมีใช้ และเราก็แบ่งปันองค์ความรู้ให้กับ ผู้ที่สนใจได้ดำเนินการเอาไปประยุกต์ใช้ต่อไปกับครัวเรือนของตัวเองครับ
ดีครับผมในส่วนของนพตของอำเภอพรเจริญนะครับ ได้ร่วมโครงการตั้งแต่แรกนะครับ ลงมาออกแบบกับเจ้าของแปลง ตามภูมิสังคมนะครับ เจ้าของแปลงในแต่ละที่ก็มีแปลงไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องมาคลุกคลีและก็ออกแบบร่วมกัน ส่วนของแปลงนี้นะครับ ก็จะมีการ ขุดขุดหนองนะครับ ที่แบบไว้เอาไว้เลี้ยงปลา แล้วก็ วางแผนการปลูกต้นไม้ปลูกผัก ปลูกอะไรเนี่ยจากเริ่มต้นนะครับ เจ้าของแปลงเนี่ยเขายังไม่เห็นภาพชัดเจนว่ามันจะเป็นยังไงทีนี้พอเรามาร่วมกันแล้วก็ลงมือทำ กับครัวเรือนจริงๆเนี่ย ความรู้สึกเขาแตกต่างจาก วันแรกๆที่เขา ยังไม่ได้ทำนะครับ เช่นว่าจากรายได้ รายได้ของ ในแต่ละวันที่เขาได้เลี้ยงปลาหรือว่าปลูกผักสวนครัว เมื่อก่อนเนี่ยรายได้ก็ยังมีหนี้สินครัวเรือนอยู่ แต่ในตอนนี้ รายได้จากการขายปลาขายกบหรือว่าพืชผักใน ส่วนของครัวเรือนเนี่ยจะมีรายได้เข้าทุกวันถึงแม้ไม่มากนะครับก็จะมีรายได้เข้าทุกวัน อันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด และก็จากความรู้สึกของเขา ที่สัมผัสได้ก็คือว่า แรกๆเนี่ย พื้นที่บางพื้นที่เนี่ย มันมีความแห้งแล้งสูงเพราะว่าในภาคอีสานของเรา แต่พอเรามีหนอง มีคลองไส้ไก่เข้ามา ความชุ่มชื้นของแปลงทำให้พืชผัก และก็ความอุดมสมบูรณ์ของ คลังอาหารของในแต่ละแปลงเนี่ยจะเพิ่มขึ้น และครอบครัวในแต่ละวันเนี่ยสังเกตได้ว่าเขาจะลงมาแปลงทุกวัน เอ่อมีความสุขมากขึ้น ครอบครัวก็จะมีความรักสามัคคีมากขึ้น เพราะว่ามาร่วมกันอย่างเช่นมากินข้าวที่แปลงเนี่ย เออรู้สึกว่าอากาศมันโล่งบรรยากาศของครอบครัวก็จะ ดีขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิภาวรรณจิตจักรนะคะ เจ้าของครัวเรือนต้นแบบแปลงโคกหนองนาโมเดล ตำบลศรีสำราญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬนะคะ นะคะ ความภาคภูมิใจในโครงการนี้นะคะ หลังจากที่ ได้รับโครงการเข้ามาแล้วชีวิตก็เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะคะ ทั้งทั้งได้ทั้งมีรายได้เกิดขึ้น แล้วก็มีอาหารที่สาที่เฮานี่สามารถสร้างกินเองได้นะคะบ่จำเป็นต้องไปซื้อตลาด แล้วก็รายได้เฮาก็เข้ามานะคะ ก่อนก่อนหน้าที่จะมีโครงการนี้เฮาก็อยู่แบบเอ่อหลังจากเสร็จเก็บเกี่ยวแล้วก็รออย่างเดียวนะคะรอเงินขายยางอย่างเดียว เพราะว่าจะอยู่เป็นคนว่างงานนะคะ ณ ตอนนี้บ่ได้เป็นคนว่างงานค่ะ ทุกเช้านี่ต้องลงมาแปลงนะคะรดผักค่ะ แล้วก็ให้อาหารปลานะคะ แล้วก็เก็บผักเก็บหยังเก็บผักนี่ส่งแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะเป็นพริกค่ะ เป็นโหระพานะคะ ก็เป็นตะไคร่นะคะ ค่ะตะไคร่เราสามารถที่จะขายเป็นเงินเข้ากระเป๋าเราได้นะคะ หลังจากที่เราได้ขายแล้วมีความสุขในครอบครัวเราก็เกิดขึ้นนะคะ ความสุขในครอบครัวเกิดขึ้นแล้วเราก็ จะเอ่อจะว่าจั่งใดล่ะคะ มันก็จะมีเป็นคือแบบพลังที่สร้างสร้างสร้างความภูมิใจให้กับคนในครอบครัวของเรานะคะ สามารถที่จะ พึ่งตนเองได้นะคะ หลังจากที่เข้าโครงการมานี่นะคะเราก็มีรายได้เข้ามานะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างบัญชีครัวเรือนนะคะ ให้ตรงกับโครงการของทางพช.เพิ่นแนะนำมานะคะ แล้วก็รายได้เรานะคะ หลัง ก่อนหน้านี้เราจะมีรายได้แค่เดือนละสองสามพันนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณจักสี่ห้าพันค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เข้ามาศึกษาดูงานนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็น ของประจำหมู่บ้านแล้วก็ของระดับตำบลนำนะคะก็ ขอเชิญชวนอันพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ เข้าร่วมโครงการแล้วก็มาศึกษาดูงานนะคะหลังจากที่เขามีโครงการนี้แล้ว ทางด้านสังคมเขาก็ดีขึ้นทางด้านเพื่อนๆเขาก็มีหลายนะคะ มาศึกษาดูงานเกือบแทบทุกวันนะคะ ตอนช่วง แรงๆเนี่ยค่ะพอดีตะวันกำลังจะพบค่ำนี่ก็จะมีเด็กๆลงมานะคะศึกษาดูงานของเด็กๆนะคะ เราก็จะแนะนำพวกเยาวชนนะคะ ให้มีการเรียนรู้ทั้งเรื่องการปลูกการอยู่การกินการเลี้ยงปลาแล้วมันเป็นจังใดนะคะ ก็ขอขอบคุณทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่ให้โครงการนี้มาทำให้ชีวิตของดิฉันดีขึ้นนะคะ ขออันขอบคุณไว้หลายหลายเด้อค่ะ ถ้าบ่มีโครงการนี้ชีวิตของดิฉันก็คงบ่เปลี่ยนแปลงมาถึงขนาดนี้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน รวมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มี สุขยั่งยืน